สวัสดีครับผม วันนี้ จะพามา ลอง ดูอีกหนึ่งวิธีการให้อาหารวัวนะครับผม สำหรับ คนที่ มีที่ปลูกหญ้าไม่เยอะนะครับผมหรือว่ามี หญ้าจำกัดนะครับเราจะทำยังไงให้ หญ้าที่เรามีน้อยๆนะฮะ เพียงพอต่อการเลี้ยงวัวนะครับจนครบรอบตัดนะครับ สำหรับ วิธีที่ผมใช้ก็คือผมปลูกหญ้า ไว้ หลายๆชนิดนะครับแต่ไม่ได้ปลูกเต็มแปลงเต็มสวนนะครับก็จะปลูกเป็นประมาณนี้ นะครับปลูกเป็นแนว รอบๆสวนนะครับตามแนวรั้ว ก็จะปลูกเป็นหญ้าหวานหญ้ากินนีนะครับ ควบกันไปควบคู่กันไปหญ้ากินนีอยู่ด้านนอกหญ้าหวานอยู่ด้านในแล้วก็หญ้าเนเปียก็ประมาณ กี่ตาราง50ตารางเมตรอะประมาณ แค่นั้นแหละครับ50ตารางเมตรน่ะเขียวๆตรงนู้นแหละ นะครับก็แล้วก็ปลูก มีตามมุมแทรกกับต้นกล้วยแทรกอะไรไปด้วยนะครับก็ประมาณนี้ นะครับและทีนี้ มันจะพอกับการเลี้ยงวัว2ตัวไหม ถ้าเราตัดแต่หญ้าบดอย่างเดียว ทีละชนิดเนี่ยผมว่ายังไงก็ไม่พอนะครับ เคยลองแล้วมันไม่จบรอบนะครับ แต่ทีนี้วิธีที่ผมแก้ก็คือ แบบไหนมาดูกันนะครับ ก็คือ หญ้าหนึ่งกระบะเนี่ยครับกระบะสีน้ำเงินเนี่ยผมใส่ ผมตวงได้ที่2ถังสีนะครับ2ถังสีประมาณนี้ ครับ ทีนี้ ผมบดอะไรบ้างนะครับมันก็มีหญ้าเนเปีย หญ้าหวานนะครับแล้วก็ กินนี แล้วก็ ฟางข้าวนะครับ บดไปด้วยกันเนี่ยใส่บดพร้อมๆกันเลยแล้วก็ มันก็จะคลุกมาให้เราเลยอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องมาคลุกเองหรือ นิยาม ว่าเป็น TMR แล้วกัน TMR แบบคนจนนะครับ <laughs> TMR แบบคนจนที่มีแต่เครื่องสับหญ้านะครับ ที่มีแต่เครื่องสับหญ้าแต่เราสับแบบละเอียดนิดนึงนะครับเพื่อให้ฟางมันละเอียดนะครับแล้วก็ ถ้ามีรำก็ใส่รำมีหัวอาหารก็ใส่หัวอาหารแต่ว่า ผมไม่ใส่นะครับแล้วก็ช่วงนี้ลดรำนะครับก็เลยไม่ได้ใส่ นะครับก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ เรียกว่า TMR แล้วกันนะครับก็จะมีทั้งหญ้าหวานหญ้า โปรตีน แล้วก็ฟางข้าวนะครับ ซึ่งวัวมันกินไหม กินครับผมแต่ถ้าเราบดฟางไม่ละเอียดนะครับเราสับฟางไม่ละเอียดมันก็จะ เลือกได้นะครับ ถ้าเราบดให้ละเอียดเข้ากันดีนะครับค่อยๆปล่อยฟางมานะครับ ก็ วัวมันก็กินครับยังไงก็ต้องกินครับเลือกไม่ได้ อันนี้กำลังเลือกอยู่ <laughs> แต่สุดท้ายก็ต้องกินนะ เราให้อย่างนี้ มื้อเย็นผมจะให้2ถังสีนะฮะแล้วก็ ถ้าบางทีบดเผื่อบดเหลือก็จะได้ตอนเช้าอีกตัวละถังนะครับ ซึ่งพอไหม พอครับ พอเลย <laughs> พอ สุดๆเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้คือวัวผม ตัวนี้มันท้องใกล้คลอดแล้ว นะครับท้องยังไม่ใกล้หรอกประมาณ6 เดือนแล้วนะครับก็เลย กำลังทยอยลดอาหารอยู่นะครับก็เลย ไม่ได้ใส่พวกอาหาร พวกรำพวกอะไรเงี้ยไม่ได้ใส่ หัวอาหารใช้ไหมไม่ใช้ครับ ไม่จำเป็นครับเราไม่ได้เลี้ยงวัวขุนเราก็ ไม่ใส่ครับ ใส่แค่รำแล้วก็ให้กินหญ้าให้อิ่มนะก็พอครับกลางวันกินฟาง นะครับฟางก็แขวนไว้แบบนี้นะครับผมตะข่าย ใส่ฟางนะครับอย่าไปไว้ด้านในครับมันชนกระจุยหมดนะครับ แขวนด้านนอกนะครับตรงที่เขากินแล้วเขาเอื้อมมากินเอา แบบนี้ได้ประโยชน์กว่านะครับ หวังว่าคงเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการ บริหารนะครับอาหาร บริหารที่ที่เรามี แบบ นิดเดียวนะฮะ ปลูกหญ้าให้วัวปลูกอย่างอื่นด้วยนะครับเพื่อให้เพียงพอกับ การเลี้ยงวัว ต่อรอบการตัดนะครับกินนีก็เร็วนะฮะกินนีเร็วมาก นะครับแต่ว่าคุณค่าอาจจะน้อยกว่าหญ้าหวานนะครับกับเนเปีย โปรตีนอาจจะน้อยกว่านะครับก็เลย ต้องผสมนะครับเคยลองให้เนเปียอย่างเดียวแล้ว วัวกินก็เบื่อเหมือนกันนะ มากินมันก็เบื่อแต่พอบดผสมกันมันก็ กินดีครับกินหมด ถือว่าโอเคนะครับกับสูตรการให้อาหารแบบนี้อาจจะต้องยุ่งยากใน ขั้นตอนการบดนิดนึงเพราะเราไม่มีเครื่องผสม แล้วก็เราก็ต้องบดพร้อมกันนะครับ จับ ฟาง จับ หญ้ากินนีหญ้าหวานอย่างละนิดอย่างละนิดแล้วก็เนเปีย2ต้น3ต้นนะครับบด พร้อมกันเลยค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย นะครับ ก็ ถือว่า ผ่านนะฮะพอใจเป็นที่น่าพอใจสำหรับการให้อาหารวัวสูตรนี้นะครับ แล้วก็มีเกลือแร่เสริมนะฮะ พรีมิกใช้ไหมไม่ใช้ครับผม ใช้เกลือแร่ยี่ห้อซีลีเนียม200นะครับเพราะว่า สารอาหารค่อนข้างเยอะนะครับ ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะฮะโดยเฉพาะมือใหม่เช่นผมนะฮะ ก็เราอย่าฟังอย่างเดียวนะฮะเราต้องลองด้วยนะครับอย่าเพิ่งเชื่อนะครับต้องไปลองเอง ครับจะได้ เป็นแนวทางนะครับปรับใช้กับ เหมาะสมกับลักษณะที่ตัวเองมีนะครับผมสวนที่ตัวเองมีคอกวัวที่ตัวเองมีนะครับ ทำยังไง นะครับ ให้เราง่ายนะฮะผมใช้สูตรนี้ก็ง่ายดีครับไม่ต้องไปเกี่ยวหญ้าข้างนอกเพราะว่า รู้สึกว่ามันไม่สนุกกับการต้องไปเกี่ยวหญ้าด้านนอกโอ้โหตากแดดร้อนๆนะฮะ ไหนก็ต้องตัดต้องขนต้อง เอามา เดินทางไกลนะครับ ซึ่งวิธีนี้ง่ายมากใช้หญ้าแค่นิดเดียวเอง ถ้าให้ประมาณการก็ เนเปียประมาณ 30 ต้นนะครับต้นใหญ่ๆนะ30 ต้นนะครับแล้วก็ หญ้าหวานประมาณ2กอนะครับ2กอใหญ่ๆแล้วก็กินนีประมาณ 4 ถึง 6 กอนะครับ4 ถึง 6 กอ ก็ ฟางอีกประมาณ2ตับ3ตับนะฮะ หยิบมาเป็นตับๆก็ประมาณ2ตับ3ตับนะฮะอยากให้ กินหมดเร็วๆก็ใช้แค่2ตับก็พอนะครับแต่ผมชอบใช้3ตับมากกว่า นะครับ เพื่อมันได้ปริมาณเยอะๆนะซึ่งวัวมันก็กินดีแล้วก็ระบบขับถ่ายมูลอะไรก็ไม่มี ถ่ายเหลวนะฮะไม่มี ถ่ายมาก็เป็นขี้สวยงามนะครับ ก็ถือว่า ผ่านนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับผมหรือว่ามีข้อมูล ไหนที่สงสัยหรือ อยากให้ ทำคลิปแบบไหนก็ลองติชมมานะครับผมลองแนะนำมานะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ